ต้องกังวล พ่อของนายได้จ้องมองนายอยู่ แต่เขาได้จากไปแล้ว เรายังมีความลำบากอยู่ข้างหน้า ฉันจะให้คำแนะนำนายเอง และคุณหมอได้บอกลินเจียไปว่า นายต้องหยุดคิดที่จะให้เธอทีนนั้นเข้าร่วมทีมของนาย 1 เดือนต่อมา บนชั้นด่านฟ้าโรงงานแห่งหนึ่ง และเสี่ยวซานเขาได้พูดขึ้นมาว่า นายอย่าเพิ่งพูดอะไร ขนมรสเผ็ดเนี่ยใช้ได้จริงๆ นี่คือเสี่ยวซาน ณ ปัจจุบันฮีโร่ rank E เขาค้นคว้าและพัฒนาอาวุธต่างๆ และตัดภาพมาที่หลินเจียฮีโร่ rank E อาวุธของเขาคือกระบอง และหลินเจียก็ได้หัวเราะและได้พูดขึ้นมาว่า เป็นไงล่ะ เข้าใจถึงเสน่ห์ของวูเหมารสเผ็ดแสนอร่อยหรือยัง ครั้งต่อไปฉันจะพานายไปซื้อรสชาติอื่นบ้างนะ และทันใดนั้นเจ้าแว่น หรือหยานชิง ต่อจากนี้ผมจะเรียกว่าหยานชิงนะครับ เขาได้พูดขึ้นมาว่า เฮ้คุณชายทั้งหลาย พอจะช่วยฉันได้ไหม ฉันกำลังจะทำภารกิจ นี่คือหยานชิงณปัจจุบันฮีโร่ rank D สามารถแปลงช่องว่างระหว่างสัญญาณขนาดสวมใส่แว่น และหยานชิงก็ได้พูดกับเสี่ยวซานไปว่า เสี่ยวซานมีหลายคนบอกว่าอาวุธของนายมันดูแปลกประหลาด และเสี่ยวซานก็ได้พูดขึ้นมาว่า แม่งเอ้ยกำลังจะสบายทำไมถึงเย็นฟะ ตัดภาพไปที่หนุ่มปีศาจณโรงงานแห่งหนึ่ง ได้มีกลุ่มชายฉกรรจ์ 5 คน และนี่คือหนุ่มปีศาจหรือเทอร์ทีนฮีโร่ rank E รู้จักกันในฐานะปีศาจความสามารถทำให้คนรอบข้างโชคร้าย และเทอร์ทีนก็ได้ล็อกเป้าหมาย และได้พูดขึ้นมาว่ากำหนดเป้าหมายได้แล้ว และหลินเจียก็ได้ตอบเทอร์ทีนไปว่า แน่ใจหรือเปล่าว่าพวกมันทำสิ่งผิดกฎหมาย และตอนนี้พวกเขาได้คุยกันผ่านแว่นเหมือนกับวิดีโอคอลนะครับ และเทอร์ทีนก็ได้ตอบหลินเจียไปว่า ฉันเคยเห็นพวกมันมาก่อน พวกมันเกี่ยวข้องกับการวิจัยซีเคมี ฉันสะกดรอยตามพวกมันมา1 สัปดาห์ วันนี้พวกมันจะมีการซื้อขายผลิตภัณฑ์ทางเคมี และเสี่ยวซานก็ได้ถามเทอร์ทีนไปว่า ความแข็งแกร่งของพวกมันล่ะ และเทอร์ทีนก็ได้ตอบไปว่า ก่อนที่ฉันจะตามพวกมัน มันมีอาชญากรระดับ C และทหารรับจ้างนับพัน และตอนนี้มีไม่กี่คนหรอกที่อยู่ตรงหน้าเราที่มีพลังการต่อสู้ขั้นสูง และตัดภาพไปที่ปีศาจที่รูปร่างหน้าตาคล้ายกับเยลลี่ ผมจะเรียกมันว่าปีศาจเยลลี่แล้วกันนะครับ และหลินเจียก็ได้พูดขึ้นมาว่า พวกมันทำอะไรกับเจ้านั่น และเสี่ยวซานก็ได้ตอบหลินเจียไปว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่ามันจะทำให้เจ้าสัตว์ประหลาดนั้นสงบลงได้นะ และเธอทีนก็ได้พูดขึ้นมาว่า ดูเหมือนว่าจะมีสองคนคุยอะไรบางอย่างอยู่ เจ้าแว่นเอาอาวุธให้ฉันหน่อย แต่เอ ใช่เลย เอาขนมรสพริกมาด้วยนะ และตัดภาพมาที่หยานชิงที่กำลังค้นอาวุธอยู่ และหยานชิงก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่า จะให้พูดอีกกี่ครั้งน่ะ อย่าเรียกฉันว่าเจ้าแว่นนะเฟ้ย และหยานชิงก็ได้นำอาวุธมาส่ง และเขาก็ได้พูดขึ้นมาแบบเท่ๆว่า ชื่อของฉันคือหยานชิง หรือจะเรียกว่าคนส่งสารก็ได้ และหลินเจียก็ได้พูดขึ้นมาว่า เริ่มชินกับแว่นไฮเทคนี้แล้วล่ะ ใช่ แว่นนี้มันสุดยอดจริงๆ และเธอทีนก็ได้พูดขึ้นมาว่า โอ้เจ้าแว่นขอบคุณนะ และหยานชิงก็ได้พูดขึ้นมาว่าทำไมพวกนายถึงชอบกินขนมรสพริกกันจัง พวกนายกินไปถึง3กล่องใหญ่ใน2สัปดาห์เลยนะทำไมพวกนายไม่เปลี่ยนชื่อทีมพวกนายเป็นทีมขนมรสพริกเลยล่ะ และเจ้าแว่นก็ได้ถามเธอทีนไปว่า แล้วเราต้องทำยังไง แล้วเธอทีนก็ได้ตอบไปว่า รอดูสถานการณ์ก่อน และตัดภาพมาที่กลุ่มชายฉกรรจ์ที่กำลังทำการซื้อขายบางอย่างอยู่ และไอ้เจ้าหัวโล้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้างั้นขอตรวจสินค้าหน่อยสิ และไอ้หัวแดงก็ได้ตอบไปว่า ไม่ต้องกังวล ฉันจะให้นายเห็นทั้งสองตาเอง และทันใดนั้นไอ้หัวแดงก็ได้กดปุ่ม และได้มีสารเคมีบางอย่างไหลออกมา และไอ้หัวโล้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น และไอ้หัวแดงก็ได้พูดขึ้นมาว่า นายควรจะรีบหนีออกไปไกลๆ ถ้าไม่อยากให้เสื้อผ้าของนายสกปรก และทันใดนั้นสารเคมีที่อยู่ในถังก็เริ่มไหลออกมาและได้แตกกระจายทำให้พวกของหลินเจียถึงก็ต้องตกตะลึง และสิ่งที่ออกมานั้นก็คือปีศาจเยลลี่นั่นเอง มันได้ทำลายตึกที่อยู่รอบๆมัน จริงๆแล้วมันคือสารเคมีนะครับ แต่ผมขอเรียกว่าเยลลี่แล้วกันนะ และหยานชิงก็ได้พูดขึ้นมาว่า นั่นเจ้านั่นมันอะไรกัน และเธอทีนก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันก็ไม่รู้ แต่บางทีอาจจะเป็นสิ่งที่พวกมันแลกเปลี่ยนกัน และปีศาจเยลลี่ก็ได้กรีดร้อง และไอ้หัวโล้นก็ได้พูดขึ้นมาว่า มันใหญ่จริงๆ สุดยอดจริงๆ มันเยี่ยมมากเลย และแก๊งไอ้หัวแดงก็ได้พูดขึ้นมาว่า เห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง มันดูแย่หรือเปล่า และทันใดนั้นเสี่ยวซานเขาได้ถอดแว่น และเขาได้พูดขึ้นมาว่า เอาล่ะ เราควรไปกันได้แล้ว ดีล่ะ ไปกันเลย แล้วเสี่ยวซานก็ได้หันไปมองหลินเจีย และเขาได้พูดขึ้นมาว่า เอ๊ะ นายกำลังจะทำอะไรนะหลินเจีย และหลินเจียก็ได้ตอบเสี่ยวซานไปว่า เราควรเดินไปชั้นบนสุด และใช้ลิฟต์ลงใช่หรือเปล่า และทันใดนั้นเสี่ยวซานก็ได้ตอบหลินเจียไปว่า บอกลาปัญหานั้นไป เพราะตั้งแต่นายโทรหาฉันว่านายจะมาที่นี่ ฉันได้เตรียมของเพื่อแก้ปัญหานี้แล้ว และเสี่ยวซานก็ได้โชว์สิ่งประดิษฐ์ที่เป็นรองเท้าของเขา และเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า นายจำได้หรือเปล่า ถุงมือสุดล้ำที่ฉันใส่ตอนเจอนายครั้งแรก ฉันเปลี่ยนถุงมือนั้นให้เป็นรองเท้า และได้ตั้งชื่อมันว่ารองเท้าสุดไฮเทคบินได้ และคู่นี้มันเหมาะกับนายเลยลินเจีย และลินเจียก็ได้บอกกับเสี่ยวซานไปว่า สิ่งนั้นมันเชื่อถือได้หรือเปล่า แล้วเสี่ยวซานก็ได้ตอบไปว่า เชื่อถือได้สิเฟ้ย สิ่งของเนี่ยคุณภาพสูงเลยนะ และลินเจียก็ได้พูดขึ้นมาว่า ไม่ ฉันรู้สึกว่า แต่ทันใดนั้นเสี่ยวซานก็ได้พูดแทรกเข้ามาว่า ไม่เพียงแค่นั้น รองเท้านี้ใช้งานได้ง่ายมาก เพียงแค่กดสวิตช์นี้ และทันใดนั้นรองเท้าก็ได้พาเสี่ยวซานพุ่งขึ้นไปบนฟ้า ลินเจียและพรรคพวกก็ได้พูดขึ้นมาว่า ไปลงลิฟต์กันเถอะ เธอทีนและหยานชิงก็ได้ตอบไปว่า เราไปลงลิฟต์กันเถอะ ตัดภาพมาที่กลุ่มชายฉกรรจ์ที่กำลังทำการซื้อขายอยู่ และพวกของหลินเจียก็ได้พูดขึ้นมาว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกเรามาจากสมาคมฮีโร่ พวกแกกำลังทำสิ่งผิดกฎหมาย เตรียมโดนลงโทษได้เลยพวกแก และตัดภาพไปที่หลินเจีย ที่กำลังพยายามดึงเสี่ยวซานที่หัวจุ่มดินอยู่นั้น และหลินเจียก็ได้พูดขึ้นมาว่า อยู่ตรงนี้จริง ๆ ด้วย หลังจากกดสวิตช์นั้น และแก๊งชายฉกรรจ์ก็ได้ตอบไปว่า สวยแล้วพวกมันเป็นฮีโร่ฆ่าพวกมันซะ และทันใดนั้นเองเจ้าแว่นและเธอทีน ได้บุกเข้าโจมตีกลุ่มชายฉกรรจ์ และเจ้าหัวแดงได้สั่งปีศาจเยลลี่ให้ไปฆ่าพวกหลินเจียซะ และปีศาจเยลลี่ก็เข้าโจมตีเธอทีน และหยานชิงก็บอกเธอทีนไปว่า เธอทีนระวัง และเธอทีนก็ใช้ขนมรสพริกเข้าโจมตีปีศาจเยลลี่ และเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า เอานี่ไปกินขนมรสพริก ทำให้ปีศาจเยลลี่นั้นถึงกับคลั่งออกมาเลยทีเดียว และร่างของปีศาจเยลลี่ก็ได้ซัดกลุ่มชายฉกรรจ์หยานชิงและเธอทีนปลิวออกไป และเจ้าหัวแดงก็ได้พูดขึ้นมาว่าทำไมกดปุ่มแล้วไม่ทำงานต่อวะ และหยานชิงก็ได้พูดขึ้นมาว่าทำไมเจ้าสัตว์ประหลาดมันคลั่งล่ะ และเธอทีนก็ได้ตอบไปว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นเพราะขนมรสพริกที่โยนไป นี่คือประสิทธิภาพของขนมรสพริกเหรอทำไมรุนแรงขนาดนี้ ไม่ได้การล่ะ มันกำลังจะมาทางนี้ และเจ้าแว่นก็ได้พูดขึ้นมาว่า คิดสิ รีบคิดวิธี และเธอทีนก็ได้งัดอาวุธขึ้นมา ยิงเข้าไปที่ปีศาจเยลลี่ ทำให้ร่างของปีศาจเยลลี่นั้นแตกกระจาย แต่ไม่ทันไรมันก็รวมกลับมาเป็นร่างเดิม หยานชิงและเธอทีนก็ได้แต่วิ่งหนี และเธอทีนก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันก็ใส่ทุกอย่างที่มีแล้ว มันไม่ได้ผลอะไรเลยเหรอ เจ้าแว่นช่วยคิดวิธีจัดการมันที และเจ้าแว่นก็ได้ตอบไปว่า นายไม่ต้องหาวิธีจัดการมันแล้ว ตอนนี้เอาตัวเองให้รอดดีกว่าไหม และเธอทีนก็ได้ตอบไปว่า นายคิดว่าฉันเก่งหรือไง ฉันไม่มีความสามารถที่ช่วยได้หรอกนะ และเจ้าแว่นก็ตอบไปอีกว่า ฉันไม่รู้อะไรแล้ว ต้องทำยังไงกับเจ้านี่ดีล่ะเนี่ย และทันใดนั้นปีศาจเยลลี่ก็หยุดไล่ตามหยานชิงและเธอทีน และพวกเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า แย่แล้วทางนั้นมันเมืองหลวงนี่นะ และตัดภาพมาที่หลินเจีย หลินเจียได้พูดขึ้นมาว่าผ่อนคลาย ไม่ต้องกังวลไปฉันอยู่ที่นี่แล้ว เฮ้ยเสี่ยวซานตื่นได้แล้ว ได้เวลาทำงานแล้ว ตัวอย่างตอนต่อไป เสี่ยวซานที่สลบไปเพราะร่วงลงมาจากฟ้า เขาต้องตื่นขึ้นเพราะหลินเจีย เสี่ยวซานและหลินเจีย เขากำลังจะทำการต่อสู้กับปีศาจเยลลี่